วอนช่วยวัดพระบาทน้ำพุขาดเงิน หลวงพ่ออลงกตแบกสังขารบิณฑบาตจนทรุด เพื่อช่วยอีกหลายชีวิต หลังจากในโลกออนไลน์ได้มีการโพสต์ภาพหลวงพ่ออลงกต เจ้าอาวาสวัดพระบาทน้ำพุ ตำบลเขาสามยอด อำเภอเมือง จังหวัดลพบุรี พร้อมระบุว่า ฝากบอกตูนบอดี้สแลมและคนรวยๆ ช่วยวัดพระบาทน้ำพุกันด้วยเถิดครับ ท่านต้องเดินทางไปหาเงินบริจาคทุกวัน ท่านเดินจะไม่ไหวอยู่แล้ว สงสารท่านมาก ช่วยท่านกันหน่อยเถิดครับ บริจาคให้วัดน้ำพุกันเถิดครับผม ล่าสุดวัดพระบาทน้ำพุ นายทชัยไม้ประดิษฐ์ ไวยวัจกร วัดพระบาทน้ำพุเปิดเผยว่า ตลอดทั้งสัปดาห์หลวงพ่ออลงกตจะไปออกกิจนิมนต์และได้พักวันอาทิตย์เพียงวันเดียว เมื่อมีญาติโยมนิมนต์หลวงพ่อตามกิจของสงฆ์ก็ต้องไป โดยหลวงพ่ออายุ 65 ปีแล้ว สุขภาพก็ไม่ค่อยดีนัก แต่ก็ต้องสู้เพื่อให้วัดอยู่ได้และผู้ป่วยให้อยู่รอด เชื่อว่าคนไทยมีน้ำใจ คนไทยไม่เคยทิ้งกัน ปัจจัยเป็นเรื่องสำคัญ ถ้ามีใครบริจาคก็ยินดี เพราะผู้ป่วยหนักจำนวนมาก พร้อมน้อมรับความช่วยเหลือจากทุกคน วัดพระบาทน้ำพุต้องการสิ่งของปัจจัยมาดูแลผู้ป่วย เช่นข้าวสารอาหารแห้ง เครื่องดื่ม เครื่องนุ่งห่ม ผ้าอ้อมสำเร็จรูป ถุงดำ สำลี รวมถึงสิ่งของอื่นๆที่จำเป็น โดยแต่ละวันวัดต้องเลี้ยงคนทั้งวัด ใช้ข้าวสารไม่ต่ำกว่า 150 กิโลกรัม และต้องขอขอบคุณผู้ใจบุญที่เข้ามาช่วยเหลือ ที่ผ่านมามีความปรารถนาดีมาโดยตลอด สำหรับรายรับรายจ่ายทุกบาททุกสตางค์ที่มาจากพี่น้องทั้งแผ่นดิน วัดได้ชี้แจงทุกวันผ่านเฟซบุ๊กของวัด อย่างไรก็ตาม ใน1วันใช้เงินวันละ 130,000 บาท คิดเป็นต่อเดือน วัดต้องจ่ายประมาณ 3,200,000 บาทขึ้นไป เพื่อเป็นค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าอาหาร ค่าวัสดุสิ้นเปลือง ค่าซ่อมบำรุงภายในวัดส่วนค่ายารัฐบาลเป็นผู้ช่วยเรื่องนี้ โดยโรงพยาบาลพระนารายณ์มหาราช จังหวัดลพบุรี เป็นผู้ช่วยเหลือ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิก อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ